การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประเภทรางวัลกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญ ในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2568 วิสาหกิจชุมชนแปรรูปไทยลัวะบ้านสะเกี้ยง หมู่ที่ 8 ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปไทยลัวะบ้านสะเกี้ยง ก่อตั้งเมื่อปี 2560 จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2560 สมาชิกในการก่อตั้งจำนวน 10 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 74 ราย ขึ้นทะเบียนโอท็อปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2561 วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม 1. เพื่อให้เกษตรกรในชุมชนมีรายได้เสริมจากการประกอบอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพหลัก 2. เพื่อส่งเสริมการปลูกมัลเบอร์รี่ เสาวรส สมุนไพร และกาแฟเป็นพืชแซมในพื้นที่ทำการเกษตร ส่วนที่ 2 ผลการดำเนินงาน 1. มีความสามารถในการบริหารจัดการกลุ่มองค์กรอย่างต่อเนื่องและชัดเจน 1.1 การบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 ก ก ที่ 1 การรวมกลุ่ม ก ที่ 2 กรรมการ ก ที่ 3 มีกติกา ก ที่ 4 กองทุน ก ที่ 5 กิจกรรม เช่น การพัฒนาความรู้ให้กับสมาชิก กิจกรรมสาธารณประโยชน์ 1.2 สมาชิกมีส่วนร่วมวางแผนตัดสินใจ 1.3 มีแผนงานขับเคลื่อนและกำกับติดตามการดำเนินกิจกรรม 1.4 มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอก 1.5 การดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีความสามารถในการจัดกิจกรรม กิจการของกลุ่มองค์กร 2.1 ใช้ทุนทางสังคม วัฒนธรรม พลังภูมิปัญญา ให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์การดำเนินงาน เช่น การนำผลมัลเบอร์รี่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มัลเบอร์รี่พร้อมดื่ม มัลเบอร์รี่อบแห้ง กาแฟ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟเม็ด กาแฟบด โดยรับซื้อจากสมาชิกวิสาหกิจ 2.2 มีการดำเนินงานที่ริเริ่มสร้างสรรค์หรือเป็นนวัตกรรม 2.3 มีการขยายผลหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ 2.4 มีการบูรณาการร่วมกับองค์กรภายนอกและสร้างเครือข่ายเชื่อมโยง 2.5 มีการอนุรักษ์และสืบทอดกิจกรรม กิจการของกลุ่มองค์กรจากรุ่นสู่รุ่น 2.6 มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในรูปแบบต่างๆ 3. กลุ่มองค์กรชุมชนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาชุมชน 3.1 มีการสร้างสินค้าผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือกิจกรรม หรือการจัดการใหม่ที่ตอบสนองต่อสมาชิกและชุมชน 3.2 มีการนำเทคโนโลยี ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้ใหม่มาใช้ในการดำเนินงาน 3.3 มีนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาของชุมชน 4. การสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ มีการสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก หรือสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อประชาชน ชุมชน สังคมอย่างต่อเนื่อง มีการจัดแบ่งผลกำไรหรือจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นตัวอย่างแก่กลุ่ม องค์กรอื่นๆ ในท้องถิ่นได้ 5. การยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล คือ นิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า กลุ่ม องค์กรได้รับรางวัล คำชื่นชมที่ปรากฏแก่สาธารณะ